เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเอง LEELAB คลิปวิดีโอนี้เราจะมากล่าวกันถึง skill ผู้ไร้เมตตา หรือผู้ไร้หัวใจ ว่ามันคืออะไร มีความสามารถแบบไหน รวมไปถึงข้อดีต่างๆ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ต้องย้อนเหตุการณ์กันนิดนึงครับ อย่างที่รู้ๆกันว่าริมุรุของเรานั้นต้องการเป็นจอมมารเพื่อชุบชีวิตพรรคพวกของตนที่ตายไป เพื่อการนั้นเลยต้องใช้วิญญาณของมวลมนุษย์ถึง หมื่น ดวง ซึ่งกองทัพของอาณาจักรฟามุสก็มีมากถึง สองหมื่น คนครับ ซึ่งมันเพียงพอที่ทำให้ริมุรุกลายเป็นจอมมารที่แท้จริงได้เลย โดยจอมมารที่แท้จริงนั้นก็เหนือกว่าจอมมารทั่วๆไป ในระหว่างที่ริมุรุกำลังใช้เวทมนต์เมกิโด หรือโทสะแห่งทวยเทพ ในการสังหารหมู่อัศวินอาณาจักรฟามุสอย่างเลือดเย็นอยู่นั้นอ๋อโทสะแห่งทวยเทพเราทำคลิปไปแล้วนะครับ สามารถไปหาดูกันได้ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันต่อครับ เวทมนต์เมกิโดครับยังคงมุ่งเป้าฆ่าล้างเหล่าอัศวินต่อไปเรื่อยๆ และมาแบบไม่จำกัด เรียกว่าตายกันไปหลายพันคนเลยทีเดียว รอบทิศทางกึกก้องไปด้วยเสียงร้องโหยหวนครับ และความตื่นตระหนกของเหล่าอัศวิน ความหวาดกลัวที่ต้องสูญเสียเพื่อนไปในสนามรบ เหล่าอัศวินต้องร่ำไห้กับความโชคร้ายที่ตนเจอเจอ ชั่วพริบตาสนามรบก็แปรเปลี่ยนเป็นขุมนรกแห่งความทุกข์ทรมานเหล่าอัศวินไม่เหลือร่องรอยของความฮึกเหิมพร้อมสู้อีกต่อไปแล้วครับทั้งที่ในตอนแรกเนี่ยยังเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าพวกเราต้องเป็นฝ่ายชนะ แม้แต่กองกำลังอัศวินที่นำโดยผู้นำที่เรียกว่าแข็งแกร่ง แต่ว่าถึงจะใช้รูปแบบการสู้รบที่เคยฝึกซ้อมกันมา มันก็เปล่าประโยชน์ครับเมื่ออยู่ต่อหน้าเมกิโด กองทัพอัศวินถูกทำลายลงอย่างย่อยยับในการโจมตีของเมกิโดรอบที่สาม อัศวินที่โชคดีรอดพ้นจากเมกิโด ก็รีบวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงด้วยความหวาดกลัวแบบสุดขีด ทางด้านกษัตริย์เอ็ดมาริกกับสหายคนสนิท พวกเขานั้นก็หวาดกลัวเช่นกันครับ เพราะความแตกต่างของพลังที่มีมากจนเกินไป ก่อนที่ราเซนและฟอลกันจะมาถึง เพื่อทำการป้องกันกษัตริย์เอ็ดมาริกได้วิธีรับมือ ตัวของราเซนนั้นไม่สามารถที่จะใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายพาทุกคนหนีไปได้ เนื่องจากเวท anti-magic area ที่ริมุรุสร้างขึ้น ฟลอเกนได้เสนอแผนการที่จะทำให้เหล่าอัศวินที่เหลือรอด เป็นโล่ป้องกันเมกิโดและให้กษัตริย์เอ็ดมาริกหนีออกไปได้ แต่ทันทีทันใดที่ฟอลเกนวิ่งออกไปจากที่กำบัง เขาก็โดนเมกิโดเจาะเข้ากลางกระหม่อมทำให้เสียชีวิตลงในทันที นั่นทำให้เอ็ดมาริกกลัวเข้าไปใหญ่ จนในที่สุดแล้วริมุรุก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเอ็ดมาริก เอ็ดมาริกที่คิดว่าผู้นำของดินแดนอสูรน่าจะโดนฮินาตะฆ่าไปแล้วแต่กลับยังมีชีวิตอยู่ ราเซนที่พยายามจะเข้าไปคุยด้วยก็โดนริมุรุเป่าหัวด้วยเมกิโดทันที จอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรได้นอนแน่นิ่งลงไปกับพื้น ทันใดนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของริมุรุ มันไม่ใช่เสียงของมหาปราชญ์แต่อย่างใด แต่เป็นเสียงของวจนะแห่งโลก วจนะแห่งโลกได้มอบ unique skill ผู้ไร้เมตตา หรือผู้ไร้หัวใจ อันนี้อ้างอิงจากนิยายเล่ม ห้า เลยนะครับ skill ใหม่ที่ริมุรุได้รับมาทำให้มหาปราชญ์ต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์ unique skill นี้สักครู่ ระหว่างนั้นริมุรุก็คุยเรื่อยเปื่อยกับกษัตริย์เอ็ดมาริก แต่เอ็ดมาริกก็เอาแต่พร่ำเรื่องของตัวเองและความเห็นแก่ตัวออกมา จนริมุรุต้องตัดมือมันทิ้งไปข้างหนึ่ง เอ็ดมาริกกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ริมุรุได้ใช้เพลิงทมิฬเผาใส่แขนที่ขาดของมัน เผาทั้งแผลทั้งหลอดเลือดทำให้เลือดมันหยุดไหล แน่นอนครับว่าโคตรทรมาน รอบๆตัวของริมุรุสิ้นเสียงกรีดร้องของเหล่าอัศวิน อัศวินที่ยังเหลือรอดชีวิตต่างทิ้งอาวุธและยอมยกธงขาว ทุกคนที่เหลือรอดต่างเฝ้ามองการสนทนาของริมุรุและกษัตริย์เอ็ดมาริก แต่แล้วพวกเขาก็ยิ่งสิ้นหวังเข้าไปใหญ่ เพราะการเจรจานั้นล้มเหลว แม้พวกอัศวินจะร้องขอชีวิต แต่มันก็สายเกินไปที่จะให้อภัย ไม่นานมหาปราชญ์ก็วิเคราะห์ unique skill ผู้ไร้เมตตาเสร็จสิ้น หลายคนอาจจะสงสัยครับว่า unique skill มันคืออะไร มันคือ skill เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครครับ ซึ่งจะมีแค่เฉพาะคนคนนั้นคนเดียวไม่มีซ้ำ แต่ก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขถึงจะได้รับ unique skill ซึ่งคาดว่าเกิดจากรูปแบบของจิตใจด้วย เดี๋ยวค่อยทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมแยกให้แล้วกันนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ ตามที่มหาปราชญ์วิเคราะห์ออกมา ผู้ไร้เมตตา ความสามารถของ skill นี้ก็คือ การควบคุมวิญญาณของผู้ที่ร้องขอชีวิต หรือผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือ พูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือ หากสูญเสียความมุ่งมั่นในการต่อสู้ไปแล้ว เมื่อคนคนนั้นอยู่ต่อหน้า skill นี้ ก็จะตายอย่างแน่นอน ซึ่งในตอนแรกริมุรุกะจะปล่อยพวกอัศวินที่เหลือรอดไปครับ แต่ทว่าดวงวิญญาณมันยังไม่พอนะสิ ตอนที่มหาปราชญ์ได้ถามยืนยันครับว่าจะใช้ unique skill ผู้ไร้เมตตาหรือไม่ ริมุรุก็ตอบ yes ไปทันทีเลยครับ เมื่อ skill ผู้ไร้เมตตาเริ่มเปิดใช้งาน ริมุรุนั้นรู้สึกได้ทันทีเลยครับ ว่าตัวเองนั้นใจเย็นลง ไม่มีแม้กระทั่งความรู้สึกโกรธเกลียด หรือความเจ็บปวดใด ๆ และไม่รู้สึกถึงความผิดบาปในการฆ่ามนุษย์แม้แต่น้อย ทันทีหลังจากนั้น ทุกคนยกเว้นเอ็ดมาริกับสหายคนสนิท ซึ่งริมุรุได้ละเว้นไว้ ทุกคนก็ถูกพลังอันเกรี้ยวกราดของผู้ไร้เมตตาเข้าถาโถมเหล่าบรรดาอัศวินสิ้นใจตายในชั่วพริบตา โดยที่พวกเขานั้นไม่มีแม้กระทั่งโอกาสที่จะต่อต้าน ทหารเกือบทั้งหมดหนึ่งหมื่นนายที่รอดชีวิต ได้ตายลงไม่เหลือสักคน skill ผู้ไร้เมตตา ถ้าแค่ความรู้สึกหวาดกลัวต่อริมุรุอย่างเดียว มันก็ยังมีโอกาสรอดอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดยอมจำนนเมื่อไหร่ กลไกสูบวิญญาณก็จะทำงานทันที นั่นทำให้ราเซนรอดชีวิตออกมาได้นั่นเอง พูดง่ายๆ ถ้าศัตรูยอมจำนนเมื่อไหร่ วิญญาณเหล่านั้นก็จะถูกมอบให้ริมุรุอย่างแน่นอน เหมือนเป็นการวัดกันทางจิตใจครับ ใครจิตใจแข็งแกร่งก็รอดไป และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญของ skill นี้ครับ พลังนี้ใช้ได้ผลกระทั่งคนที่หนีรอดไปแล้วด้วย ใครก็ตามที่ริมุรุมองว่าเป็นศัตรูตั้งแต่วินาทีแรก ถือเป็นเป้าหมายของ skill นี้ทั้งสิ้น และเป้าหมายของริมุรุในครั้งนี้ ก็คือกองทัพทั้งหมด ทุกคนที่อยู่ในบริเวณที่ริมุรุมองเห็นจากบนท้องฟ้านั่นเอง ถือเป็น skill ที่ใช้เก็บงานได้อย่างดีเลย เพราะต่อให้หนีรอดไปได้ ถ้าในใจเกิดความหวาดกลัวและยอมจำนนไปแล้ว มันก็ต้องตายอยู่ดี และวินาทีที่ริมุรุเปิดใช้งานผู้ไร้เมตตา ผู้รอดชีวิตก็เป็นศูนย์ในพริบตาทำให้อัศวินของอาณาจักรฟาร์มูดกว่า สองหมื่น คน ได้ตายลงทั้งหมด ก่อนที่ริมุรุจะรู้สึกง่วง และเข้าสู่พิธีการเป็นจอมมารที่แท้จริง สำหรับคนที่ดูเวอร์ชันอนิเมะเราแทบจะไม่ได้เห็นเหล่าอัศวินที่วิ่งหนีเลยครับ มีแต่แค่ยืนเฉยๆ ซึ่งอนิเมะฉากวิ่งหนีเขาก็ได้ตัดออกไปครับ ไม่ได้ตอนที่ใช้เมกิโด เราก็แทบจะไม่เห็นเหล่าอัศวินวิ่งหนีกันเลย ในเวอร์ชันมังงะกับไลท์โนเวลเขาจะบอกอย่างชัดเจนครับว่าวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง มีตอนที่อัศวินก้มหัวร้องขอชีวิตด้วย ซึ่งในอนิเมะก็ตัดออกไป นั่นทำให้ unique skill ผู้ไร้เมตตาในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลย มันดูเหมือนแค่ให้ความเท่อย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่ผมเข้าใจได้ครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยจุดโฟกัสก็คือการเป็นจอมมารของริมูรุครับ ถือว่า make ดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
When it all feels like everything's impossible and you don't fit right in a crowd, go out and break the mold. If you don't try, you'll never fly. But you gotta be brave. Yeah.